เป็นหน่วยบริการกันแล้วกันช่วยกันจัดสถานที่ตรงนี้ให้เป็นการแสดงรอบกองไฟให้ได้นะครับ
มาเถิดมาจะช้าอยู่ใหญ่
มาเถิดมาจะช้าอยู่ใหญ่เร็วไว
เร็วไว
ได้เวลาแล้ว ชาวยุวะเพลิดแพรวเลอค่าถึงเวลาสุขสันต์คืนรอบกองไฟพร้อมใจช่วยกันอย่ามัวนั่งฝันใจลอยคอยท่าแต่งตัวให้พร้อมล้อมวงเข้ามายุวะหันษาแสดงรอบกองไฟ หน่วยสีเหลืองหน่วยสีชม
ผู้ งามรู้ลำเลิศเชิดชาย เขียวก็งามพิงพายไม่แพ้หน้าแลสดใส สีแดงงามยิ่งสวยปิงถูกใจ สีฟ้าใช้ลายสดสวยงามตาสีม่วงไฮไลท์แจ่มใสเลอค่างดงามติดตาถูกใจเสียจัง หน่วยบริการของเราอยู่ไหน ฉลากมาไล่มีมาหรือยัง ที่นั่งประธานเตรียมถูกต้อง เครื่องเสียงกลับกล้องมีพร้อมหรือยังกองไฟอยู่ไหนเตรียมให้พร้อมพรั่งส่งเรื่องกันหรือยัง
และใจอยู่วะ
และ กาชา โหรุ่นนี้ขอนั่งพื้น
หน่วยสีเหลืองหน่วยสีโอ้โหใหญ่แล้วเหรอ
โหสุดยอดมากเลยยืนทำอะไรกันจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำอะไรเนี่ย เฮ้ยถูกไหมเนี่ย ถูกไม่ถูก ถ้ามันไม่มีจริงก็จัดได้แต่ด้วยประเพณีนิยมเขาจะไม่เอาตัวกลางใหญ่ ถ้าประธานนั่งตรงนี้ ผู้ติดตามนั่งอยู่โน่นมันจะเกิดการว้าเหววิเวกวิโวเหววังเวง เอาใหม่ครับจัดใหม่จัดใหม่ อันนี้ไว้กลางเอาเก้าอี้ธรรมดามาสองตัว เอาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาโต๊ะก็หักผมไม่ช่วยจ่ายนะ เอาไว้ตัวหนึ่ง เอาเอาตัวไหนกันแน่
ขึ้นยังไงมา
เอาให้แน่เอาให้แน่
หน่วยสีเหลืองหน่วยสีชมพู งามรู้ลำเลิศเชิดชัดวงกลมหรือเปล่าเงาก็งามพิงพลายไม่แพ้ หน้าแลสดใส สีแดดงามรู้ทิ้งช่วยถูกใจ สีฟ้าใสไหลละสดสวยงามตาสีม่วงไฮไลท์แจ่มใสเลอค่างดงามติดตาถูกใจเสียจริง หน่วยบริการของเราอยู่ไหน ฉลากมาไล่มีมาหรือยัง ที่นั่งประธานเตรียมให้ถูกต้อง เที่ยงกับกองพร้อมหรือยังกองไฟอยู่ไหน ให้เตรียมของพังส่งเรื่องกันหรือยังละจะอยู่วากาชาติเฮ้
โอ้โห เสร็จยังเสร็จยัง
หน่วยสีเหลืองหน่วยสีชมพู ไม่เสร็จอ่ะลำเลิศเชิดชาย เขียวก็งามพริ้งพรายไม่แพ้หน้าแลสดใส สีแสดงามรู้ปิงสวยถูกใจ สีฟ้าใสไหลละสดสวยงามตาละสีม่วงไฮไลท์สดใสเลอค่า งามสีดา
งดงามจับตา
ใจเสียจริงไม่เห็นคึกคืนปกมงปกมือด้วยบริการของเราอยู่ไหน ฉลากมาลายมีมาหรือยัง ที่นั่งประธานเตรียมให้ถูกต้อง เครื่องเสียงกลับกล้องมีพร้อมหรือยังกองไฟอยู่ไหน เตรียมให้พร้อมพรั่งส่งเรื่องกันหรือยัง
และใจอยู่อากาศ
กาชาติเฮ้
อ่ะพอถึงว่าตอนนี้พิธีกรทำไง แล้วประธานไปไหนอะ ว้ายผู้ติดตามอ่ะเอาผ้าผูกคอออกเอาผ้าผูกคอออกเร็ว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  เออไม้จะร่วงนะมันจะแตกซะก่อนนะประธานตัวต่ำแล้วก็เอาไม้ซะ โอ้ท่านท่าน แล้ว อ๋อเลยเหรอ โหลดเทส ตอนนี้พิธีกรจะแนะนำว่าประธานคือใครผู้ติดตามคือใครเรียบร้อยเรียบร้อยปั๊บก็จะมีถ้าอยากเหนื่อยก็เล่นคนเดียววิ่งไปเชิญประธานแล้วก็วิ่งกลับมาให้เชิญประธานวุ่นวายถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ หาสมัครพรรคพวกเล่น เนาะมาแล้วมาแล้วเชิญประธานอ่ะ อ่าทดสอบดูที่ว่าความรู้ที่มีอยู่ถูกต้องไหม อ่าอ่าแล้ววะ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่ว่าจ่า นี่เห็นไหม ไม่ผิดไม่ผิดเพราะประธานนั่ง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 
เพราะประธาน
ท่านประธานรู้วันนี้เป็นการจุดกองไฟแบบเดี๋ยวจะมีคนเอากองเอาไฟมาให้จุด ท่านประธาน มาหน้า สมมติว่าตอนนี้เราติดไฟแล้วเนาะติดไฟแล้วสายไฟติดมันไม่ถึงติด ทำไงครับประธานมาถึงอ่าเดี๋ยวก่อนนี่มาถึงปั๊บพอประธานเข้ามาพี่กรจะสั่งทั้งหมดตรง อ่ะประธานยกมือเลยครับ ปุ๊บนี่ดูที่ประธาน พูดสิครับ
สมาชิกยุวกาชาดที่น่ารักทุกคน วันนี้ถือเป็นวันดีของพวกเรา ขอให้ทุกคน มีความสุขในค่ำคืนนี้ ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง แสดงถึงความสามัคคี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ยอดยอด
ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดกิจกรรมรอบกองไฟของโรงเรียน ของโรงเรียนหนึ่งเจ็ดห้าห้าตั้งแต่บัดนี้
อ่ะหนึ่งสองสามไปครับ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขปลดเปลืองทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขปลดเปลืองทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมา เล่นรอบกองไฟ
พิธีกรนะมีผู้ช่วยว่าเริ่มร้องเพลงโอ้เมื่อมีไฟก็จะมาเก็บไมค์ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วประธานไม่สวย อ่าเอาไมค์เก็บไปแล้วนะครับตอนนี้พอจบเพลงปั๊บก็เป็นหน้าที่ของพิธีกรต้องมาเชิญประธานเหมือนกันมาขอบคุณประธาน อ่าเห็นไหม อ่านึกว่าประธานไม่นั่งผู้ติดตามยืนทำไมล่ะครับนั่งดีครับ เราก็นั่ง ต่อไปทำอะไรครับ แห่พวงมาลัยพุ่มฉลากมายัง มา เอาพวงมาลัยพุ่มฉลากมาเอ้ยมา
มาทั้งสองหน่วยเลยครับสมาชิกทุกคนมาหมดแล้ว
ทั้งสองหน่วยที่ทำมาแล้วแหละวันนี้เราสมมุติ
สมาชิกมาหมดครับ
จริงๆหน่วยบริการคืออยู่ตรงนี้หน่วยแรกตรงนี้ต้องเป็นคนแห่แต่วันนี้เราสมมุติว่าสองทีเขาทำให้เขามาช่วยแห่
อ่าเชิญครับเข้าแถวเลยครับ
มา
เข้าแถวเลยครับ
มานี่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 
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเล
เอาไว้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 
ย
เอาละวะดูจะดูที่เป็นไง สองแถวสองแถว สองแถวครับ อ่า อะไรอยู่หน้า
พวงมาลัย
ผมอะไรอยู่หน้าต่อไปจะเป็นการโฮ ดูหน้าตาก่อนใครจะโฮดี โฮแรกดูหน้าตาแล้วแชลมแช่มซอย คนนี้ต้องเป็นคนโฮแน่นอน
โอ
ยืนเลยค้รับ อามเริ่มเลย
โห
โหเดียวพอโหเดียวพอ ดูทางนี้ที่มีใครสวยบ้าง
โอ้เยอะแยะ
เยอะแยะเลยคนไหนสวยที่สุดเนี่ย คนไหนสวยที่สุด
เยอะแยะ
เธอแน่นอน
ประธานห้ามโห่จ้าประธานประธานบอก
โหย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 โห
โอ้ยโหหญิงโหหญิงโหหญิง
ย
โหที่สามเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอ
โหย
เอาสิ
อีโหยโหยโหยฮิว
โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปละของใครกันแน่โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครละให้จริงแท้ก็ให้แน่สักรายไอ้อย่ามัวลอยตามลมและให้เขาดมดอมชมกินหอมแล้วนายคราวนั้นเขาจะอายเขาไม่อยากดมเด็กจะทมทิ้งไปแล้วจัดแจงแต่งพวงมาลัยเออเออให้
สามรอบพอดี เขาแถว สามรอบแล้ว เขาแถวเขาแถวเขาแถว
ประธาน เราหน่วยบริการ
อ่ะนำพวงมาลัยมอบให้ท่านละประโอ้ผมนึกว่าประธานต้องยืนตั้งนานแล้วนะเนี่ย ตะลึงความงามของพวงมาลัยใช่ไหมครับอ่ะนำพวงมาลัยมอบให้ท่านละประธาน
เอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายเดี๋ยวเออ
เอ้านำพุ่มและฉลากมอบส่งให้ประธานจะไปวางเองได้ไงเล่า
แล้วเข้าแถวไป ทันทีแถวใครแถวมันสี
ยังไม่ไป
ยังไม่เคารพประธานเลย โอละนายสาวหมดตรงเลยขวาหันเออเออ
เอาล่ะกลับเข้าที่กลับเข้าที่
เออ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 เฮ้
โอ้โห แหมใจคอครูผู้สอนนี่ลืมหมดแล้วที่ท่า ก็จะเริ่มการแสดงก็เชิญอาจจะมีกิจกรรมโน้นกิจกรรมนี้เวลาพอไหมเนี่ยสิบห้านาทีขออนุญาต เตรียมมาว่าการแสดง เตรียมมาใช่ไหมสามนาทีนะ ห้ามเกินนะเรียนเชิญท่านประธานจับฉลากการแสดงครับ
ท่านประธานท่านประธานขอรับโปรดช่วยจับฉลากให้ที
ท่านประธานเจ้า
ท่านประธานจับได้ดีดี ท่านประธานจับได้ดีดีและขอเชิญหน่วยสี
สี เหลืองใช่ไหมออกมาแสดง
ท่านประธานท่านประธานขอรับนะโปรดช่วยจับฉลากให้ที ท่านประธานจับได้ดีดี ท่านประธานจับได้ดีดีและขอเชิญหน่วยสี
พี่ใจคอท่านประธานนี่จะไม่รับใครเลยนะ ผู้ติดตามก็ไม่สะกิดเลยลุกดิไอ้ผู้ติดตามก็ต้องยืน
เหลือง
อ้าวได้
โอ้ย
พบกับการแสดงของหน่วยสีเหลืองในเรื่อง
น้ำตามดแดง
หมูน้อยสามตัว จับเวลาสามนาทีไม่มี
นะครับหมูน้อยสามตัว
หมูน้อยสามตัวนะคะณป่าแห่งหนึ่งมีหมูน้อยพี่น้องสามตัวนะคะหมูน้อยสามตัวได้เดินมาเพื่อจะหาที่ปลูกบ้านนะคะโดยที่หมูน้อยก็เลือกที่ปลูกบ้านหมูน้อยน้องเล็กนะคะเนื่องจากเป็นเด็กน้องก็เลยรีบสร้างบ้านของตัวเองโดยลูกลวดโดยใช้ฟางสร้างเลยนะคะหมูน้อยตัวหมูตัวที่สองนะคะหมูน้อยกลางนะคะเขาเป็นคนที่มีความมุมานะนะคะเขาก็สร้างบ้านด้วยไม้ส่วนหมูน้อยพี่ใหญ่นะคะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังและตั้งใจมากเขาก็สร้างบ้านด้วยอิฐและหินค่ะ
โอ้ อ๋อ
ในเมื่อเขาสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่มาวันหนึ่งนะคะก็มีหมาป่าจอมหิวโหยตัวหนึ่งนะคะได้เดินโซซัดโซเซมาได้เจอหมูน้อยบ้านหลังแรกที่เป็นฟางเจ้าหมาป่าก็เลยบอกว่าโอ้ยเจ้าหมูออกมาเร็วๆไม่งั้นข้าจะเป่าแล้วนะหนึ่งสองสามฟู
อ๋อ อ๋อ โอ้
เป่าที่แรกบ้านก็ปลิวไปหมูน้อยน้องเล็กรีบวิ่งไปที่บ้านของพี่กลางโดยเร็วเลยนะคะบ้านมาบ้านมาเจ้าหมาป่ารีบวิ่งตามไปยังติดๆเลยนะคะ
โอ้โห บ้านมาบ้านมาเร็วบ้านมาเร็ว บ้านมาบ้านมาบ้านมาเร็วเร็วบ้านมาโอ้โห
เต้เจ้าหมู ออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นข้าจะเป่าหนึ่งสองสามฟู
โอ
ฟูแรกยังไม่นะคะแต่ฟูที่สองนะคะฟู
้ โอ
บ้านแตกกระจายไปเลยนะคะบ้านไม้หมูทั้งสองรีบวิ่งไปที่บ้านของหมูพี่ใหญ่ด้วยความเร็วเลยนะคะ
้ บ้านมาเร็วบ้านมาเร็วบ้านมาเร็ว
บ้านมาเร็วบ้านมาเร็วอ่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านปูนเจ้าหมูเจ้าหมาป่ามาถึงเฮ้เจ้าหมูออกมาให้หมดเลยนะข้าไม่อยากเหนื่อยเร็วๆเลย
เอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอ้โห เร็ว
แล้วเจ้าหมาป่ากระเป๋าหนึ่งสองสามฟู
โอ
ฟูที่หนึ่งผ่านไปบ้านยังไม่สะเทือนเจ้าหมาป่าบอกด้วยความโกรธเลยตัดการฟูที่สองด้วยความเร็ว
้
จบค่ะ
เอาหมดเวลาพอดีหมดเวลาครับ
สุดยอด ยืนเข้าแถวเหมือนเดิมเข้าแถวเหมือนเดิม
เดี๋ยวไว้เจอกันตอนภาคค่ำของวันพรุ่งนี้
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงเมื่อกี้เนี่ยภาคหนังหรือภาคเรือ
หายใจแทบไม่ทัน
เอ้า เดี๋ยวเลยครับเอาดีเอ้าหน่วยที่ไหนครับกล่าวคำชมเชยสีเขียว
สีเขียวครับสีเขียวกับคำชมเชย
เอามีการกวักมือเรียก
กวักมือเรียกเลยนะฮะ
กวักมือเรียกไมค์
พี่น้องสมาชิกยุวกาชาดทั้งหมดโปรดยืนขึ้น
ยกเว้นหน่วยที่ทำการแสดงไม่ต้องลุกครับ
และกล่าวคำชื่นชมพร้อมทำท่าทางประกอบ และกล่าวคำชมเชยพร้อมท่าทางประกอบตามข้าพเจ้าสามครั้งดังนี้
ครับ
เลิศ
ทำให้เพื่อนดูก่อน
เลิศมากแม่ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่ะเลิศมากแม่ เลิศมากแม่ เลิศมากแม่
โอเคครับ
เชิญนั่งลงครับต่อไปเหลืองลุกขึ้นยืน
เดี๋ยวว่าไงครับ มือ
มือขวาทับมือซ้ายคล้ายสงบนิ่ง
มือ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 ขวาทับมือซ้ายมือขวาทับมือซ้าย อ่ามา
มือคล้ายๆสงบนิ่งเลยครับ
เอานับหัวหน้าหน่วย
โอ้ยพร้อมเพรียงสุดๆ
โอ้ เอาปรบมือเพื่อนเลย การแสดงก็จะไปเรื่อยๆอย่าหันก้นให้ประธานเวลาเด็กแสดงมองด้วยนะครับท่านประธานเป็นผู้หญิงก็เป็นท่านผู้ชายก็จะมองตาค้าง มองไม่เห็น ห้ามหันก้นให้ประธานนะครับแสดงไล่ไปเลยนะ จบ หน่วยสุดท้ายแล้วครับก็ ไม่ไม่ขอไม่ลอย
ทีมงานเราก็จะยกไมค์
ทีมงานหน่วยท้ายครับก็จะเริ่ม ตอนชุดสุดท้ายเนี่ยพิธีกรจะแจกเทียนยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเทียน สมมติว่าพิธีกรแจกเทียนแล้ว อ้าวยกนิ้วไว้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกเทียนเนาะเอายัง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  นี่คือเทียนแล้วนะรู้กันนะอ้าวมาครับ นี่ต้องหาเทียนไว้สำหรับประธานและผู้ติดตามสวยๆด้วย อ่านี่ทำพิเศษวัสดุนะครับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ก็หน้าที่ของใครครับต่อไปเป็นหน้าที่ของใคร
พิธีกรก็จะยกไมค์
อ่าเอาไม้ปะ เอาวางไว้นี่กัน อ่า ตรงนี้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 อ้าวนะครับครับเรียนท่านประธานได้กล่าว ปิดการแสดงรอบกองไฟครับ เล็งหน้าดูเลยนะ น่ากลัว น่ากลัวจะหาผู้ช่วยผิดแล้วแล้ว อ่ะ
ขอปิดการแสดงรอบกองไฟเพียงเท่านี้
ทั้งหมดตรง อ่ะท่านประธานถอยหลังหน่อย ท่านผู้ติดตามขึ้นมาครับเรายืนกันมายืนให้ไหล่ชิดกันยืนให้ไหล่ชิดกัน อ่ายืนไหล่ชิดกันนะครับถือเทียนไว้ถือเทียนไว้ใครคนจุดให้ประธานครับ ผมจะจุดให้ประธานจุดปั๊บอ้าวประธานจุดต่อซ้ายขวา แม่เพลงจะขึ้นเพลงดวงเรือนยุวกาชาดครับ
โอละนอ ยุวกาชาติเอ่ย สุขหรือดีที่เราเคยได้สัมพันธ์ สมัครสมา
จุดพร้อมกันครับจุดพร้อมกันสองคนจุดกันทำท่าจุดโอเค
ชื่นบานมานานวัน
เดี๋ยวแล้วพิธีกรจะนำครับจับสองมือครับจับเทียนสองมือ
รักใคร
ยกขึ้นครับ
ผูกพันรักใครผ
ช้าๆครั้ง สองครั้ง
ูกพันฉันพี่น้องเอ
สามครั้ง เดี๋ยวแล้วพิธีกรจับคนแรกสองคนซ้ายขวาจะเริ่มดับไล่ไปครับ
่ย โอ
ดับไล่ไป
ละน้อ ยุวกาชาติเอ่
คนสุดท้ายคือท่านประธานจะดับคนสุดท้ายนะครับ
ย ว่าร่วมกันจริงๆทุกสิ่งจะสำเร็จได้
นั่น
โอละน้อ ขอลาไกลถ้าพบกันใหม่ โปรดทักทายเอ่ย
อ่ะจบเพลงเราก็จะร้องเพลงสามัคคีชุมนุมมือขวาทับมือซ้าย จับมือสัมผัสกันนะครับ มือขวาทับซ้ายอ่าโยกไปทางขวาก่อนนะครับ อ่า หนึ่งสองสาม
พวกเราเหล่ามาชุมนุม จบ
ปล่อยมือครับปล่อยมือ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ ให้หน่วยบริการเป็นคนนำสวดมนต์สวดมนต์ยาวนะครับอรหังสัมมานำแล้วไปก็อิติปิโสพระอะไรไปทั้งถึงพระหุงเลยนะครับจบจบเสร็จแล้ว นะครับ พิธีกรเนี่ยจะต้องเป็นคนบอกบอกว่า พูดถึงเพลงสรรเสริญบารมีว่าตอนนี้พระองค์ประทับอยู่ด้านไหนให้สมาชิกหันหน้าไปด้านนั้น นะแล้วก็สั่งให้หน่วยบริการสั่งทำความเคารพแถวทั้งหมดตรงแล้วก็ร้องแต่ถ้าไม่มีไม่ทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ใดหากว่าด้านหน้ามีพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ก็ให้ทุกคนหันหน้าไปด้านนั้นแล้วก็สั่งทำความเคารพก็ร้องเพลงสรรเสริญบารมีจนจบ จบเสร็จแล้วปั๊บ ก็ จะไปถึงขั้นตอนสุดท้าย นะพอจบปั๊บเนี่ยอ่ะ พอหลังจากนั้นพอเพลงจบนะครับพิธีกรก็จะขอบคุณท่านประธาน นะแล้วก็ เรียนเชิญท่านประธานท่านประธานก็จะไปจากที่นี้ นะฮะประธานประธานท่านจะรู้ตัวเองถ้าประธานท่านรู้คือจบเพลงแล้วก็อ่าครับ ลานะครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านอะไรแนะนำว่าประธานคือใครผู้ติดตามคือใครท่านก็จะออกไปพวกเราก็นั่งที่ นั่งที่นะครับนั่งที่ เราอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของใครแล้วตอนนี้ อ่าพิธีกรประจำวันก็จะมานัดหมายว่าเดี๋ยววันนี้นะมีผู้ปกครองนำก๋วยเตี๋ยวมาให้นำอะไรมาให้เดี๋ยวไปทานที่โน่นนะแล้วให้เวลาถึงกี่ทุ่มกี่ยามไม่กลับเข้าที่พักห้ามไปที่ไหนผู้หญิงจะไปห้องน้ำขอให้ไปที่อย่างน้อยสามคนนะห้ามไปคนเดียวส่วนผู้ชายห้ามมาวุ่นวายกับห้องน้ำของยุวกชาติหญิงนะก็แล้วแต่เราก็มีวิธีการพูดไปแล้วก็จบ เราก็แยกย้ายใครเก็บกองไฟ ใครเก็บสถานที่ หน่วยบริการอ่ามีอันนี้นะครับหน่วยบริการยุวะเนี่ยจะออกด้านนี้ ส่วนใหญ่จะออกด้านนี้ไม่ออกด้านโน้นเพราะหน่วยบริการอยู่ด้านซ้ายมือเพราะหน่วยบริการจะเป็นคนทำไมครับ แห่พวงมาลัยและพุ่มสลากนั่นก็จะออกด้านนี้ นะครับโอเคเข้าใจเนาะอ่ะมีอะไรจะซักถามผมไหมครับ ไม่มีไม่มีครับมอบงานเลยครับ ไอ้นี่ไม่โอ้โอ้เอามันไปไหนแล้ว ดูมันโกง <laughs> ขอโทษขอโทษผมไปกดผิดเอง มอบหมายภาระงานให้หน่อยครับท่านจะต้องไปเตรียมทุกหน่วยเลยนะครับให้ทุกหน่วยเตรียมการแสดงหน่วยละหนึ่งเรื่อง นะครับความยาวประมาณสิบนาที ไม่ได้ <laughs> อ่าแต่งตัวตามท้องเรื่องเรามีคะแนนให้นะครับนะนี่ครับงานโอ้งานที่มอบหมายนะครับมีคะแนนให้นะหน่วยบริการจัดสถานที่จัดทำพวงมาลัยและพุ่มฉลากอย่าให้เป็นแบบนี้นะอายเขาแต่เต็มที่นะเต็มที่เนาะโอเคนะครับเป็นงานกิจกรรมของพวกเราเองหวังว่าคงจะได้รับความรู้ความร่วมมืออย่างดีจากนั้นนะครับพบกันเวลา สิบแปดจุดสี่ห้า ที่นี่วันพรุ่งนี้การแสดงรอบกองไฟนะครับแต่งตัว